ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในรายการ cartoon cat กันอีกแล้ว วันนี้ผมจะพาสอนคุณวาดรูปเกี่ยวกับแมวตัวนี้นะครับ มาเริ่มมาเลย หน้าไหนวะ โอเค ไปที่หน้านี้ ขั้นแรก เราวาดนี้ก่อน โอเคผมก็วาดได้วงกลมแค่นี้นะครับ นี่วงกลมอย่างนี้ แต่ไม่ต้องหรอกไม่สน ขั้นที่สอง นี่ได้เสร็จแล้วเราก็วาดอย่างนี้ครับ พอเสร็จ แล้วก็วาดหูมันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการ์ตูนแมว มาต่อไปแล้วก็วาดอย่างนี้ ก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ขีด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  ขอโทษอะขีดไม่ดีอะเสร็จแล้วครับ ทีนี้ต่อไปไอ้ตรงขีดขีดอะก็ช่างหัวมันนะครับ มาต่อไปเราก็วาดอย่างนี้ อ่ะส่วนนี้ต้องวาดขา ใครจะวาดเท้าก็วาดเลยนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจวาดเท้าครับ อ่ะโอเค พอเสร็จแล้วครับ แล้วต่อไปก็วาดหาง มาต่อไปก็วาดแขนไอ้แขน ดีนะครับ อ่ะ พอเสร็จก็แถมนี้ด้วย แล้วต้องการแขนยาวๆด้วย มา มาโอเค มา ต่อไปก็วาดคนบ้าคนตายนะครับ
แม่เนี่ยพี่ยามในห้องเน็ตเร็วเฉยเลย
อ่ะ ต่อไปก็เขียนชื่อนะครับ อันนี้คือชื่อจริงของผมนะครับ ชื่อจริงผมคือ อาจจะ โอเค ววัชรพลครับ อ่ะสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บาย